กราบสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจแบตกับกาว Channel X 3นะผมมาวันนี้อยู่ผมแม่รอนน้ำเมื่อนะก็มาในเกม Lucky neko มาทุนน้อยนะวันนี้ทุน77 บาทโอเค77 บาทมา auto 11 1นะครับวันนี้ก็มาเปิดในสูตร auto 10แล้วกันเนาะ ก็นะไม่อยากแบบเพิ่ม bet หนักกันไปทุนน้อยเพื่อนนะ ช่วงพักหลังก็นะทุนน้อยๆผมก็จัด bet 1ไม่ก็ bet 2กันเพื่อนนะไม่ค่อยได้เปิด bet 4แล้วก็ไรอะพักหลังเพราะ bet 4กว่าจะมาก็มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เพื่อน <laughs> มันจะดูก็ดูเอาจริงอ่ะมาก็เลยแบบการ save เล่นแบบ safe safe แล้วกันเนาะโอเค มา save แตกไปจากนี้ไม่มีต่อเพื่อนนะโอเค มากันต่อเพื่อน โอเค scatter 2ตัวโอ้โหไม่มีลุ้นต่อเลย โอเคไม่เป็นไร ไปต่อไม่รอแล้วนะ คูณ4ไว้เนี่ยครับผมโอเค เจเลอร์ไปเดฟเยี่ยม ทำได้แบบนี้ดิ ให้มีตรงมีแตกอะไรแบบนี้บ้าง เงียบเกินไปก็ไม่ดี เอามา เน้นๆเนื้อ มันก็ต้องแบบนี้แหละเนอะ ใช้ได้ไปเกิด โอ้โหแดงแตกไป แต่ยังแตกก็ยังไม่พุ่งกันจะแบบนี้ เอาแล้วไง โอ้โหเงียบเกิน โอ้ยพลังแมว สวยครับแมวแตกกันวันนี้12 บาทเพื่อนโอ้ยช็อตดีที่เด็ด เยี่ยมเลย โอเคมาจ่ายอยู่ดอกนี้ ขึ้นมาคืนนะ21 บาทครับเพื่อนครับ โอเคมา สวยงามรับได้แล้วเลย จัดกันไปต่อจวดกันไปต่อ โอ้โหเน้นๆแต่แมวไม่โผล่มาเดี๋ยวนี้โอ้โห2 ที จังๆไป2 ทีเพื่อน โอ้โหเสียดายแมวไม่โผล่จริงอะ ถ้าแมวโผล่ว่าน่ามีแบบเปอร์เซ็นต์ที่ จ่ายเยอะกว่านี้เอาจริง มาไม่เป็นไรไปต่อ สัก bet 2มา bet 1เอาจริงแช่นานก็ดีอะ <laughs> ไม่ขึ้นเลยอะเอาจริงอะ มาสวย โอ้โหแตกไปอีกสวยครับผม มาพอได้ไปอยู่ก็กินอยู่ ยังไงล่ะเหรอ ต้องมีอีก เงียบแบบนี้ไม่ใช่แนว น้อยว่ะ คอมโบสวยๆไม่มีเพื่อน แต่ตอนที่แตกรอบก่อนหน้านี้ก็โอ้โห มาอย่างดี2 รอบเบิ้ลนะโอ้โหแตกเต็มกระดานดีมากแต่แมวไม่โผล่มาเลย มาได้น้อยเอาจริงถ้าแมวไม่โผล่มันก็ลำบากนิดนึงนะ มา จากไปต่อเพื่อน โอ้โหพัดไม่มา ไม่อยู่หลักสิบเหมือนเดิมเพื่อนนะไม่ค่อยจะขึ้นกันหรือว่าก้าวกระโดดไปมากมายอะไร มา โอ้โหขึ้นยากจริง เขาเหนือเอาแล้วก็แล้ว นะซูจิ ยังไง โอ้โหมีต่อไหม อ่ะ โอ้โหแต่ไม่ขึ้นเลยเพื่อน อะไรกันเนี่ยโอ้โห อยู่ขาลงแล้วอ่ะ เครวยสวย very good ครับท่านเอ๋ย ยังไงซูชิพาไปจังหวะนี้1 บาทเป็น2 บาทจากคอมโบเมื่อกี้เดี๋ยวนี้คูณ2นะครับผมมาโอเค ก็พอได้กันอยู่นะ โอ้ scatter 3 ตัว 2-3 ตัวนี่โผล่บ่อยดีดีอะ auto สมัยว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เลยเพื่อน auto ต้องมาแก้ขัดบ้างอะ รู้สึกว่าเงียบมาก <laughs> เงียบเกิน แต่ไม่แตกเลยค้างอยู่60-50 นานเลย มา โอเค โอเคเจเลอร์ไปในวันนี้ พอได้อยู่อะ เอาอยู่ไว้ มีหรือเปล่า10 22 21เปิดนะเพื่อนนะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่อ่ะ ก็พอได้ลุ้นได้อะไรกันอยู่เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย นั่นแหละ ลงที่59 บาทแล้วเพื่อนๆ โอ้โหวันนี้สงสัยจะไม่ใช่วันของเราแล้วแหละโอ้โหมันจะเงียบไปไหนเนี่ย เงียบเกินจริงๆไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นแล้ว เกินไปจริงๆนะ มา ได้อยู่อย่างนี้คูณ4ไปหนึ่งที มาเอาเลยฟื้นคืนชีพไว้อย่างนี้ โอ้ กว่าจะมาแล้วพวกคุณ <laughs> เล่นเอาสะท้อเลย โอเคโอ้ย scatter มีลุ้นอย่างนี้คูณ2มาหนึ่งทีครับผมมา โอ้ช่วงท้ายก็ตัวไม่ธรรมดามา เอาอยู่เว้ย เอาแล้วไง scatter มาเน้นๆแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบไปสิครับผม โอ้ มาดูดิ จะมาหรือเปล่าใน scatter ฟรีเกมรอบนี้มาเองซะด้วยนะประเด็นนะ จากอะไรได้ผม โอ้โหไม่มีต่อ เสียดาย มายังไงล่ะฮะ เงียบเกินไปก็ไม่ดีนะ โอ้โหยอดแตกแทบไม่มีเพื่อนอย่างน้องพอสะสมแมวมา ไม่ได้แมวเยอะโอ้ยแตกไหนแตกไหนอย่างโอ้โหเลยไอ้ชาย อย่างน้องก็บอกมีลุ้นอีกหนึ่งครั้งว่าจะแตกนะหรือเปล่าวะ เอามา เราต้องมาดูกันหน่อยเว้ย นั่นแหละเว้ยโอ้โหลงโจ้งขนาดนี้ต้องมาสักตัวแล้ววะ โอ้โหยังไม่เข้าอ่ะ โอ้มันจะตึงไปไหนจาน ตึงเกินจานโอ้โห ไม่ดึงมันตึงเอง โอ้ตึงจริงนะ โอ้มา คูณ20ไปตอนนี้ ขอสักตุ้มเดียวสวยๆอ่ะผมว่าน่าได้เยอะอยู่ไหม เอาหน่อยสวยๆเอาอย่างน้อยเกิน100อ่ะ โอ้ยแตก80เยอะไหม โอ้โหเฮียท้อแท้ เจเลอร์พัดมาแถว3โอ้โหเอมาแทนโอเคพัดแถว3อ่ะตัวอื่นเอ้าก็พอได้กันอยู่อ่ะ ตัวถูที่ไทยกันไปได้อยู่ โอเคพัดไม่มาแต่ว่าได้ตัวอื่นไป103 บาทเพื่อน โอเค มันก็ต้องแบบนี้บ้างเนาะ <laughs> มา เป็น161 บาทนะเพื่อนนะโอ้แต่ว่าโอเค very good อย่างนั้นก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้อะไรจนเกินไปมา หมดออโต้แล้วหมดเอง ไปทีละนิดทีละหน่อย โอเครวมไม่ถึงที โอเค โอเค เอาแล้ว เอาแล้วจังหวะนี้แตกคนสองหนึ่งที โอ้แต่ว่า ยังไม่แบบ ยังไม่สุดนะมันต้องเพิ่ม bet อะ bet 8ได้ไหม โอเคไหม bet 8ได้ปะ เดี๋ยวทรง bet 4ว่า มันน่ายังไม่ต่างมากมัน bet 8นี่มันเสี่ยงๆเลย เผื่อมันได้ combo ได้อะไรมันจะได้แตกแบบยาวๆเลย ถ้า bet 4บางทีก็ต้องมาลุ้นอะ ว่ามันจะแตกหนักลงไหมอะไรอะเพราะ bet 4ช่วงนี้มันได้ top form มากจน แบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน มา โอ้เอไปจังหวะนี้ มาไหม มาแล้วขึ้นมาที่300นะครับตอนนี้321 มาต้องลุ้นไหลก็ต่อไปอ่ะ โอเค โอเคไปได้กดจังหวะนี้พอได้อยู่เอา คูณ2ครับโอ้ดีเล่นเน็ต bet 8นะเพื่อนนะ โอ้172 บาทนะ เห็นนะครับพอขึ้นมาบ้าง400 กว่าตอนนี้ ซื้อ600ไม่พอ ต้องลด bet 4อะผมว่า bet 4โอเคมาลองซื้อดูว่า300 บาทโอเคจัดไปกันเพื่อนนะมา5ตัวเว้ยโอ้โหนานๆดีมา5ตัว ภาคหลังไม่ค่อยมา5ตัวเท่าไหร่อะ <laughs> มา มันก็ต้องมาลุ้นกันสักหน่อยครับเพื่อน ว่าจะได้หรือเปล่า โอเค เท่าไหร่28 บาทโอเคมา scatter free game ในการซื้อครั้งนี้ขอให้คุ้มนะ มา ดูได้เท่าไหร่ ประเด็นคือซื้อไป300เนี่ย เพิ่งจะอยู่ที่คูณ8อยู่วะ เงียบมากจริงๆอะ ฮะ เอา มาแล้วเว้ย โอ้มาโหดแล้วเว้ย เฮ้ยส่งดีเนี่ย เยี่ยมแล้วโอ้โหดอกนี้แจกจ่ายไป ของบริษัทครับ bet 4 216 บาทโอเค มาแล้วไหม ส่งดีนะแบบนี้เพราะถ้า combo แบบเมื่อกี้อ่ะผมว่า ยังไงก็เอาอยู่อ่ะ มามันต้องดูกันเนาะ โอ้ว้าว โอ้ว้าว38 บาท มา จากกันไม่ได้ยังเหลือ2เปิดนะ โอ้คูณ18ตอนนี้ แต่ยอดแตกยังไม่ถึงไหนเนี่ย โอ้โห ซื้อไป300ประเด็นน่ะ โอ้เข้าเนื้ออีกละ อะไรกันนี่เพื่อน283 บาทนะซื้อไป300โอ้โหเข้าเนื้อมันนิดหนึ่งอะ เอามา โอ้สงสัยน้ำมุนเองอะ <laughs> bet 10มา auto สักหน่อยดีวะ auto 10พอมา โอ้มันมากหน่อย bet 8ก็ไม่ไหวอะ ลองดู bet 10โอ้ยดอกแรกอ่ะเอ้า เฮ้ย auto เนี่ยเว้ย auto แก้เกลือ ของดีมันอยู่ตรงนี้เว้ย โอ้ดอกแรกตุ้มเดี๋ยวก็จ่ายมา151 บาท โอ้โหใหม่ละ โอ้โห combo นี้ต้องเยอะยาวเลยคูณ2ด้วยอ่ะ ยังไงจบที่เท่าไร พัดโอ้โห มันเจอเช้าอย่างนี้240 บาทเพื่อน โอ้โห จ้าไปอ่ะ โอ้สุดจริงสุดเกินจาน356 บาทเพื่อนๆ โอ้หมด auto นี่พอด้วย ภาคหลังรู้สึกว่าแมวก็ตึงเหมือนกันเนี่ยเล่นนานไม่ได้ <laughs> รอบสุดท้ายครับแต่ตอนนี้ส่งท้ายไปอีก25 บาทนะ โอเคอ่ะหมดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็น่าพอแค่นี้นะเพื่อนนะก็ได้มาที่907 บาทนะเพื่อนๆก็ ไม่ได้เยอะมากมายก็ตามทุนนะมันก็เล่นขึ้นยากนะทุนน้อยๆ มันต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาแต่เพียงเท่านี้เพื่อนนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม